Happy New Year เอา
วันนี้วันดีปีใหม่ท้องฟ้าแจ่มใสพาใจสุขสันต์ยิ้มให้กันในวันปีใหม่โกรธเคืองเรื่องใดจงอภัยให้กันหมดสิ้นกันทีปีเก่า เรื่องทุกข์เรื่องเศร้าอย่าเคล้าคิดมันตั้งต้นชีวิตกันใหม่ให้มันสดใสสุขไม่ทั่วกัน เฮ้ สุขไม่ทั่วกัน เฮ้
สวัสดีปีใหม่ครับ เดี๋ยวเป็นเดือนแรกนะครับของการทำงานปี 2565 เป็นคนจดไม่ค่อยเก่งก็เลยใช้เป็นเจ้าวิดีโอนี่แหละ มาบันทึกเอาความตั้งใจของเราคือปีนี้คือ เราอยากจะผ่อนบ้านให้เหลือน้อยที่สุด อยากจะติด MDRT ให้เร็วที่สุดนะครับ ส่วนเรื่องของงานนำเสนอคือยังไม่มีนะครับ ก็มาลุ้นไปพร้อมกันกับผมนะ ว่าผมจะทำได้ไหมเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะครับผม สวัสดีครับ
เริ่มต้นปีมาปกติแล้วผมก็จะมานั่งคิดว่าปีนี้อยากจะไปทิศทางไหนอยากจะทำอะไรนะฮะปีนี้ก็เหมือนกันครับผมก็มานั่งคิดเอาจริงๆนะเอาตรงๆตอนนั้นก็คิดไม่ออกหรอกว่าจะทำยังไงก็เลยใช้เครื่องมือที่เรียกว่า T-bar นะครับคุณพัชราสอนมานะครับก็1คำถาม30คำตอบถามตัวเองไปเรื่อยๆนะฮะถามไปว่าปีนี้จะทำอะไรดีวะ ก็พยายามคิดให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะคิดได้ครับพอคิดไม่ออกมากก็ เข้ากลุ่มอธิษฐานเลยแล้วกัน
ในปีใหม่
นะครับก็เลยใช้กิจกรรม
ING
ของทางคริสตจักรช่วยนะก็มาเข้าร่วม
พระเจ้าทรงอวยพรให้งาน
อธิษฐานกับเพื่อนๆนะครับเผื่ออะไรๆจะดีขึ้นบ้างนะครับ
ในปีนี้ทั้งปีข้าพเจ้าจะมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานหรือว่ามีเพื่อนร่วมงานให้เรานั้นที่จะแก้ปัญหาได้ง่ายๆแม้ว่าจะงานจะยากแค่ไหนก็ตามข้าแต่พระเจ้าขอพระองค์ทรงโปรดอยู่ท่ามกลางปีนี้ด้วยที่จะเห็นสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะครับหรือจะเป็นการ
ก็เชื่อว่าเป็นอย่างนั้นนะครับผม
พัฒนาเรื่องของความสามารถในด้านการงานก็ตามข้าแต่พระเจ้า ขอพระองค์ทรงโปรดด้วยอยู่กับเราทุกๆคนด้วยนามพระเยซูเจ้าเอเมนเอเมน
ดวงใจของฉัน สงบเฝ้าคอยพระองค์ ความรอดที่มาจากพระองค์ศิลาความจริง ความประกาศมันคงนิรันดร์ คือองค์พระผู้เป็นเจ้า เราไว้วางใจ ในความรักพระองค์ โดยพระนาม องค์พระเยซ ซูคริสต์ เพราะความรักมั่นคงของพระองค์ ข้าจึงวางใจ ข้าจึงรอคอยพระองค์ ข้าจึงชูมือต่อพระนาม พระเจ้ายิ่งใหญ่ ทรงเป็นที่ลี้ภัยเดียว
ก็เมื่อวานวันที่ 6 มกราคมนะเพิ่งได้ลูกค้ารายแรกของปีนี้มานะครับ เป็นเหมาจ่าย 5 ล้านบาท รวมถึงตัวประกันโรคร้ายแรงอีกวงเงิน 1 ล้านบาท น่าจะนอนดึกหลายวันนะฮะ รวมถึงจังหวะที่ฝุ่นในกรุงเทพเนี่ยค่อนข้างเยอะด้วยนะครับ ก็มีคัดจมูกบ้างนะครับ เมื่อคืนก็กินยาไปเรียบร้อยแล้วล่ะ ทำงานต่อไปฮะ สวัสดีปีใหม่ครับ